คนอยาก เห็นสภาพห้องนี่ไงสภาพห้องอะไรเงี้ยวันนี้เราก็จะมาเก็บห้องหลังจากที่เราทำงานหักโหมมาหนึ่งอาทิตย์ วันนี้เราได้รวบรวมพลังในการที่เราจะเก็บห้อง คือสภาพห้องหลังจากที่ทำหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นเหนื่อยใช้ตัวคนเดียวใช้ตัวคนเดียว สิ่งแรกที่เราขาดไม่ได้เลยนั่นคือการเปิดเพลง นี่คือน้ำที่มันกินเหลือนะแล้วก็ลืมแล้วค้างไว้ เหม็นนะ กำลังเพิ่งนี่เป็นคลิปแรกฮะ
เจียวไข่กับมาม่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ หลังก็พับให้เรียบร้อยปกติไม่ทำนะ มีกล้องก็เลยทำ เก้าโมงจะสิบโมงแล้วสั่งข้าวกินก่อนหิวข้าวกะเพราหมูกรอบกับน้ำตกหมู ยอดเงินใน wallet ของคุณไม่พอเงินสดต้องจ่ายเงินสดสิ เรียบร้อยรอข้าวฉันจะเริ่มจากอะไรดีนะ นี่ฉันนอนอยู่กับอะไรเนี่ย เอ้า ข้าวมาแล้วเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม ครับผม ครับ ครับผมผมครับ งานงานใหม่ ก็ลุ้นอยู่ว่าจะได้หรือเปล่าถ้าได้นี่ ผมเพิ่งรู้ผมเพิ่งเข้าใจว่า หูฟังกับสาย small talk มันไม่เหมือนกันเพราะว่าผมอยากได้สาย small talk มันเรียกว่าอะไรสาย small talk แหละแต่ผมไปสั่งหูฟังเอ้ยผมก็สงสัยทำไมมันไม่มีไมค์ อ๋อมันไม่ใช่สาย small talk มันคือหูหูฟัง นี่สาย small talk เป็นแบบนี้คือสามารถมีไมค์และพูดได้ผมไม่รู้ สมมติปิดเธอไว้นะ อือ มีมอไซค์จะเป็นใครใน TikTok ต้องรอติดตาม คือของงานเต็มแล้ว ก็คือกันยาตุลาพฤศจิธันวา จินบ้อไอจินบ้อเอาไปไว้ถ่ายตอนที่เราจะไปบุกร้านไปบุกร้านใครบ้างก็ต้องรอติดตามใน TikTok เท่านั้น ทำทำไม เวลาซื้อปลั๊กให้ดูปลั๊กที่บ้านของตัวเองว่าเป็นสองหรือเป็นสาม ห้องของผมเป็นสองรูแต่ผมซื้อ สามรูซื้อมาทำไม เสียบไม่ได้ต้องไปหาตัวแปลงมา เอาผ้าขนหนูกับผ้าห่มไปตากแดด นี่แป๊บนึงฮะผมใส่หน้ากากก่อน ครับผมขอบคุณครับกินข้าวเมื่อกี้ที่ไลน์แมนขอถ่ายรูป ตอนกินข้าวเราก็ต้องหาอะไรดูก่อน และสิ่งที่ผมน่าจะชอบดูที่สุดก็น่าจะเป็น ทำมาหาแดกดูแล้วดูอีก สิ่งที่ยากพอๆกับการ ก่อนจะกินข้าวก็คือหาอะไรมาลองจอ น้ำตก ขั้นตอนก็คือการเอนกายลงบนเปลอันนี้และเปิดเพลง แล้วก็ ไป มาทำต่อนี่ก็ หนึ่งชั่วโมง <laughs> เราจะไปเคลียร์โซนที่สกปรกที่สุดผมจะเอาโซนนี้ถ่ายคลิปด้วย เมื่อคืนเพิ่งกินหมูกระทะไปเราจะมาล้างกระทะหมูกระทะด้วย ใหญ่โตมาก ครับสวัสดีครับจากไหนครับได้ได้ครับไม่มีปัญหาครับผม แต่ก็จะเป็นรีวิวสไตล์ผมได้ได้ครับผมก็จะเอาคีย์ตรงที่ลูกค้ามาเนี่ยแล้วผมก็จะมาปรับให้มันเข้าใจง่ายขึ้นคนเขาจำได้ง่ายขึ้นครับ ขอบคุณครับฉันได้งานอีกแล้ว เป็นแอปที่ทุกคนใช้กัน เราจะไปล้างจานกัน เราจะไปกวาด ห้องเป็นรอบสุดท้ายแล้วก็ถู แล้วก็เสร็จแล้วเราก็จัดของตรงนี้อีกยังไม่ได้จัดของเลย ถู ต่อไปเป็นการเราจะจัดของดีๆนะครับเราจะแยกว่าไหนรีวิวแล้วอันไหนยังไม่รีวิวของกินไหนของใช้เราก็จะแยก
เหตุการณ์ต่อจากนั้นเราก็จัดห้องจนเสร็จแล้วเราก็ปิดคลิปฝากช่องอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับนี่คือช่องใหม่ของเรานี่คือคลิปแรกแต่ว่าผมลืมอัด